พัมพัมพัม และนี่ก็คือยอดมนุษย์ที่จะมาช่วยป้าอาร์ตกินขนม Bean Boozled ก็คือโกโกวาสไปเดอร์แมนแล้วก็สไปเดอร์แมนจูเนียร์เย้ รสอะไร มันคือรสป๊อปคอร์นหรือไม่ก็ไข่เน่า
น่าจะกินป๊อปคอร์นมั้ง เอ้าไปไหนอีก เดี๋ยวมันเป็นยังไง อุ้ยอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
หนูดีมันด้วยจ้า
สวัสดีครับน้องๆ วันนี้ป้าอาร์ตมีเกมมาให้เด็กๆเล่นกันนะครับ ก็คือ ลูกอมรสแหวะนั่นเอง นี่ไง เดี๋ยวป้าอาร์ตเนี่ยจะมากินลูกอมรสแหวะต่างๆ นี่นะนี่แบบนี้เลย ป้าอาร์ตก็เลยเชิญยอดมนุษย์ มาช่วยป้าอาร์ตกินด้วยนะ จะมีใครบ้าง เดี๋ยวไปดูกันเลย ไปเลย พัมพัมพัม และนี่ก็คือยอดมนุษย์ที่จะมาช่วยป้าอาร์ตกินขนม Bean Boozled ก็คือโกโกวาสไปเดอร์แมนแล้วก็สไปเดอร์แมนจูเนียร์เย้ โกโกวาถอดหน้ากากสไปเดอร์แมนถอดหน้ากาก
ดำตาดำ
โอ้โหหล่อจังเลย
เอ้าโอ้ยนึกว่าใคร
เปิดเผยหน้าที่แท้จริงดำตาดำ
เอ้า
เอ้า หนูดีนี่เองเอ้า
โอ้ยนึกว่าใคร เอา
ขุนเขานี่เอง
มันชื่อว่า Bean Boozled นั่นเองว่ามันมีรสอะไรบ้างเนาะ มันจะมีตัวนี้จะเป็นรสตับ อันนี้จะเป็นรสปลาเน่า
อันนี้รสยาสีฟัน
รสยาสีฟันน่าจะพอไหวนะอันนี้รสยาสีฟัน
อันนี้รสแมลงตด
อันนี้รสแมลงตดนะนี่แมงแคงแมงแคง
เย่ คัตเตอร์
พลาสเตอร์นี่ฮะพลาสเตอร์แบบ เปื้อนแบบมีเลือดมีหนองมีอะไรเงี้ย
น่าจะกินลง
อันนี้จะเป็นรสอ้วก
รสอ้วก
อ้วก
อันนี้คือเป็นรส
ไอ้เค้กหรือไม่ก็จะเป็นน้ำยาล้างจาน
แวะ
อันนี้รสไข่เน่า
ไข่เน่า เน่า
อันนี้เป็นรสสกัง
จัง
สกัง
มันไม่ได้กินไหม
หูกลิ่นมีกลิ่นถุงเท้าด้วยอ่ะกลิ่นถุงเท้าลอยมาเมื่อกี้อ่ะ เอาต่อไปนะ คาปูชิโน่หรือไม่ก็ตับ
โอ้ โอ้ยนี่ง่ายนี่ง่าย
หัวหอมตับหัวหอมไม่น่าจะอะไรมากนะตับหัวหอม
สีน้ำตาลค่ะป๊าป๊าหยิบ
ขอกินรสยาสีฟัน
สีน้ำตาลเนาะ นี่นะ
ไหม
อ๋อ นิ่งเลย
หัวหอมใหญ่ กับตับชัดเลย
เหรอ
กัดคำไปคำแรกเป็นแบบ หอมใหญ่มาก
ใหญ่มาก
กินเหม็น
เนาะ ขอรสยาสีฟันหนะครับ
ได้ไหม
มันอาจจะเป็นรสอันนี้ก็ได้น้องๆมันอาจจะเป็นรส berry blue หรือไม่ก็ toothpaste ก็คือยาสีฟัน
จะกินแล้ว
ต้องไปลุ้นนะว่ามันจะเป็นอะไร แต่มันอร่อยทั้งสองอันแหละทั้งสองรสแหละปาว่าใช่ปะ
เยี่ยม
เยี่ยมคืออะไรอะไร
เฮ้ยอร่อยอร่อยอร่อย
อะไรอะไร
อร่อยอร่อย
อะไรบอกก่อนดี
อร่อย
เบอร์รี่เบอร์รี่หรือว่าเป็นยาสีฟันเย็นเย็น
งง
เย็น
เย็นเย็นๆเหรอ
อ่า
ชอบกินยาสีฟันนะ
อ๋อแสดงว่ายาสีฟัน
คุณเขาเอายาสีฟันเหมือนกันเหรอ
อ่ะให้ชิมยา
เด็กๆให้กินรสนี้ก็แล้วกัน
ดูนะดูนะเป็นไงเย็นเย็นไหม
<laughs>
ไหวไหม
ยาสีฟันแน่เลยไหนหาให้ดมหน่อย ยาสีฟันน่ะ มาเดี๋ยวต่อไปจะเป็นตาน้องนายนะโอเคไหม
หายเรียบร้อย
อะไรเอ่ยอะไรเอ่ย มัชเมลโล่ย่างหรือไม่ก็สกัง ไม่ใช่สกังดิ
แมลง ตด
stinky bug แมลงตด
โอเค
พร้อมยังพร้อมยัง
ไม่เป็นไรน้องนายสู้อยู่แล้ว
พร้อมยังพร้อมยัง
มันเป็นลูกขนมมาลูก
อะไร อ่ะ ฮะ
ฮะ
เยี่ยมนะ
เยี่ยมเหรอ
เนี่ยเป็นอะไรอะลูก ไหนบอกเพื่อนๆหน่อยเอาไปไหนอะ
น่ากินอะไรอ่ะ อ๋อมัชเมลโล่เปล่า
น่าจะเป็นมัสเมลโล่
ใช่ไหมหอมๆแบบมัชเมลโล่ไหม
เขาได้แต่อันดีๆนะเนี่ยวันนี้
โอ้
ต่อไปเป็นเราพี่ดีอ่ะ
ตาดีตาพี่ดี
น้าหนู คน
ได้อันเดิมได้อันนี้แหละ เดี๋ยวป้าจะบอกว่ามันคือรสอะไรนะรสอะไร
เป็นรสอะไรมั่ง
มันคือรสป๊อปคอร์นหรือไม่ก็ไข่เน่า
น่าจะกินป๊อปคอร์นมั้งเอ้าไปไหนอีก เดี๋ยวมันเป็นยังไง อุ้ยอุ้ยเดี๋ยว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  เดี๋ยว เดี๋ยว
อ้าวขุนอยากลองนะว่าที่พี่ดีกินเมื่อกี้เป็นยังไงอุ้ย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 สู้สู้สู้ ป๊อปคอร์นป๊อปคอร์นหรือไข่เน่าเย้
เยี่ยม
แสดงว่าเดี๋ยวแน่จะไปไหนจะไปไหนเดี๋ยว เยี่ยมจริงเปล่า วะ อันนี้น่าจะปลาเน่าเพราะว่าเมื่อกี้กัดไปนิดนึงแล้วแล้วลองดมกลิ่นดู ใช่
บุ้ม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 นั่นแต่ บุมบุมบุม
คืออะไร
กับน้ำตา
ทำไมน้ำตาไหล
กับน้ำตาบุม
อ๋อตอนกลืนมาตอนกลื
ปะเน่าน้ำตา
นมามันจะมีกลิ่นปลาเน่า
อันต่อไป
เน่าแล้วเน่าแล้วเริ่มเน่าแล้ว
ต่อไปแบบ
ต่อไปอันนี้เลย
นี้
birthday cake หรือว่าน้ำยาล้างจาน
เนี่ย
โอ้โห อันนี้หนัก ผสมบนเป มันมีตะไคร้ด้วยใบมะกรูดด้วย โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็น้องๆที่อยากลองมาซื้อมาแล้วก็ลองมากินดูนะครับก็ลองสั่งมากินดูนะอร่อยอร่อยนะครับ คลิปนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อน
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้น้องหนูได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
กินต่อ อร่อยคนเดียว
<laughs>